บรรยากาศสดๆหน้าเวทีนะครับทุกคน นี่ยังไม่เริ่มนะครับตั้งเวทียังไม่เสร็จนะฮะ บอสโจได้พวงมาลัยแล้วครับ นี่ เป็นไงนะฮะ
ได้ครับ
โอ้ FC มารอนี่ฮะนี่ได้พวงมาลัยตั้งแต่หัววันเลยครับหมานหมานหมานครับคืนนี้หมาน
ครับผม
หัวหน้าเราหมานก่อนนะฮะหมานก่อนเลยนะเวทีเราตั้งไม่เสร็จนะครับดูดิ
โอ้เจ้าดิ
ยังหมานก่อนเลยนะครับวันนี้โอ้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเมื่อกี้นะครับ
คือบ่
ได้บักม่วงเลยนะฮะวันนี้โอ้โห ขอบคุณ FC นะที่มารอตั้งแต่หัววันเลยวันนี้นะครับดูดิเข้ามาแล้วนี่ เข้ามาคาดว่าคืนนี้จะเต็มนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับวันนี้ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ราคา208 บาทที่เดิมไม่ใครเดิมครับที่สาวน้อยเป็นแฟนเพจครับ
สุดยอดสุดยอด
ที่ฝากขายให้หน่อย
แป๊บนึงนะครับ
เป็นพี่เพชรสหรัฐนะครับกับพี่แมนมณีวันนะครับ208 บาท
ครับหนึ่งสอง
ก่อนส่งหมอลำกับอีสานครับเป็นลิงก์
เอาเฮียหมู
ของหมอเราสุดท้ายครับ
สวัสดีครับบอสโจ
วันที่ 11เจอกันเดี๋ยวส่งตำแหน่งให้
ครับผม
ได้แล้วร้านกาแฟ
เอาบอสโจเป็นหน้าปกหน่อย
วันนี้ว่าจะโทรหาเฮียอยู่วันนี้ว่าไลฟ์ฟรีเฮียหมูจะมาไหม
โอ้ย
คิดว่าเฮียจะมาอยู่แล้วไง
สายไลท์ต้องมา
ได้ครับ
ต้องมา เดี๋ยวเอาบอสโจขึ้นหน้าปกกันครับ
ติดตามลูกๆด้วย
เฮียหมูแกถ่ายกล้องสวย วันนี้ standby ได้ที่ยัง
ไปที่แล้ว
ตรงนี้ตั้งกล้อง
รอถ่ายรูปภาพนิ่งให้ด้วย จะรีบปล่อยจะรีบปล่อยจะรีบโพส
ใช่ใช่ใช่
ผมจะติดหัวหน่อยนะคนเยอะวันนี้คนน่าจะเยอะติดหัวหน่อย ครึ่งตัว คนเยอะ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ไฟ
พ่อโจ
ได้ข่าวว่าใครเพิ่มไฟเนี่ยวันนี้
ถ่ายรูปนะจ้า
ฮะ
วัดโจสั่งการเลย
บอสโจ วันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่มไฟมาอีกใช่ไหม
บุญใหญ่สาวน้อยไหม
จัดไป
ขึ้นไลฟ์แป๊บนึง
วันนี้เพิ่มไฟเยอะเลยนะครับวันนี้นะครับ เพิ่มไฟเยอะ
ตั้งแล้วนี้
วันนี้แสงสีเสียงจัดเต็มนะฮะจัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการต้อนรับพี่น้องชาวนวนครนะครับค่ำคืนนี้ นี่ฮะ โอ้มุมนี้สวย แสงสีเสียงเต็มที่ หาทางขึ้น เนี่ยเตรียมพร้อมเลยนะคืนนี้ เดี๋ยวคนนี้วางกล้องแล้วขึ้นเวทีก่อนนะครับ มาดูบรรยากาศบนเวทีบ้างนะครับตอนนี้บอสโจก็ตรวจเช็คความพร้อมนะครับนี่ ปกติเราเห็นไฟบีมเพิ่มไหมนะนี่2 4 5 10 ตัวข้างล่าง10 ตัวแล้วก็จะมีข้างบนอีกเยอะ นะครับรอดูใครที่มาได้นะครับวันนี้ที่นวนครนะครับบัตรราคา200 บาทนะครับแล้วก็ มีไลฟ์กลุ่มเปิดนะครับทั้ง Facebook YouTube นะครับ YouTube ที่ช่องสาวน้อยแสดงสดนะครับสาวน้อยแสดงสดนะฮะแล้วก็ Facebook ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะครับที่เดิม นะครับ ตอนนี้กำลังชักลอกแล้ว พร้อมมากพร้อมมากวันนี้ โอ้ ระบบริฟนะก็พร้อมนี่ริฟ เตรียมพร้อมแล้ว นะครับ ต่อระบบไฟอะไรก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ อาจารย์เบนซ์ก็ กำลังดูระบบไฟนะครับปรับปรุงให้มันแบบพร้อมที่จะใช้แล้วก็ perfect ที่สุดนะครับสำหรับคืนนี้ อาจารย์ดนตรีก็เตรียมตัวเรียบร้อย อ่ะ ไปดูหลังห้างกันบ้าง ในบรรยากาศหลังห้างนะครับ มันก็จะมีเวทีนะเวทีกลางนะครับที่แบบว่ามีศิลปินในแต่ละวันมาก็จะใช้เวทีนี้นะเป็นเวทีกลาง นะฮะ วันนี้พื้นที่กว้างขวางนะกว้างขวางภายในงานก็มีของกินของขายเยอะนะเนี่ย ของกินของขายเยอะมาก พี่ตุ้ย สวัสดีครับ เป็นไงคืนนี้ อายะ
ก็ ถ้าเป็นจริงๆก็ศิลปินเขารอคอยก็เวทีนี้แหละ แจ้งเกิดแจ้งดับก็เวทีนี้แหละ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่สนามใหญ่
จำได้ไหม วันแรกที่มาฤดูกาลแรกที่มาครั้งแรกนะฝนตกไง คนก็มาเยอะมากเลย
ที่นี่เกิดเหตุการณ์กับสาวน้อยเราหลายรอบแล้วนะ
เหรอ
รอบแรกคือคานหัก
อะไรนะคานหาคานหาจำได้
มาเลยไหม คานเราไปหักรอบสองเวทีถล่มลมพัด
อ๋อ
นะพลิกแผงหลังลง
พายุฝนลม
คือลมมา แต่วิ่งทันไม่มีใครเป็นไร
ก็ปลอดภัยหมด
เออ
นะ
รอบที่ผ่านมาล่าสุดก็อันเนี้ย
อายะ
กำลังเกิดแล้วก็โล่งไปด้วยดี
ดีทุกอย่าง
โอเคแล้ว
ดีทุกอย่างนะครับเมื่อตอนเย็นแล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะครับบอสโจกับบอสอุ้มนะก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาเป็นสาวน้อยบ่
เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ
ก็จะประมาณนี้
แล้วนี่ ตอนนี้ก็เนี่ยอุ้งอิงมาแล้วนะ FC เอาของมาให้นะ
ก็จะประมาณนี้แหละประมาณ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเป็นเรื่องชินชาสำหรับเราแล้ว ก็โอเคถ้ามาแบบนี้ก็ประมาณนี้ แต่สำหรับพี่น้อง FC อาจจะตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น
ใช่
แต่เราก็ทุกวันก็ประมาณนี้
ใช่แต่วันนี้เนาะวันนี้แบบมันของขายเยอะงานใหญ่
ก็มันเป็นงานใหญ่แล้วของป่าช่วยนะมันใหญ่ทุกปีเรามาทุกปีอยู่แล้ว
อ่ะครับกินนี่ไปแค่นี้นะ
ทุบหม้อข้าวอ่ะเขาเรียกอ่ะที่เนี้ยสาวน้อยคือความหวังของหมู่บ้าน
อ่ะ เป็นความหวังเลย
เพราะทุกวงอะไรแต่คือ แต่สาวน้อยมาเนี่ยอันเนี้ย5,000 ถึง 10,000เนี่ยมาเลย
อ่า นี่จะมีถามผู้จัดแล้วประมาณหมื่น ดูได้หมื่น
ก็น่าจะอย่างบางทีมันก็8,000 6,000 8,000ตลอด 8,000 ตลอด
ทดสอบระบบลิฟต์นะครับ ให้ลิฟต์มีความพร้อมที่สุดนะฮะ โอเคคลิปนี้ไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ